สวัสดีครับท่านผู้ชม โหดไหมดรีมทีมเวียดนาม ลูกครึ่งบวกตัวโอนหวังไปบอลโลก 2030 ในขณะที่ทีมยอดเยี่ยมเอเชีย 2024 แข้งญี่ปุ่นติดเกินครึ่งทีม ส่วนยอดเยี่ยมอาเซียนแข้งเวียดนามก็ติดเกินครึ่งทีม หลังจากที่เวียดนามพวกเขาประกาศศักดาคว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2024 หลังจากที่เวียดนามพวกเขามีเหงียนซวนซอน หรือราฟาเอลสันกองหน้าตัวโอนจากบราซิล เป็นคีย์แมนสำคัญของทีม โดยนโยบายการทำทีมของทีมชาติเวียดนามตอนนี้คือโอนนักเตะที่ค้าแข้งในลีกโดยเฉพาะนักเตะบราซิล บวกกับการเฟ้นหานักเตะเหล่าบรรดาลูกครึ่งทั่วยุโรปเข้าสู่ทีม ล่าสุดสื่อเวียดนามได้รวบรวมเหล่าบรรดานักเตะลูกครึ่งที่อยู่ในข่ายทีมชาติเวียดนาม รวมถึงแข้งตัวโอนทีมชาติเวียดนามได้จัด 11 ตัวจริงชุดที่ดีที่สุดแต่ละตำแหน่ง หวังไปบอลโลก 2030 ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูประกอบไปด้วยฟิลิปเหงียนลูกครึ่งเช็กจากฮานอย FC กองหลังประกอบไปด้วยเคนเนธ สมิธลูกครึ่งเวียดนามเยอรมันจากฮันโนเวอร์ คายโคโรนาลูกครึ่งแคนาดาจากฮานอย FC เกียร์คุยฟองลูกครึ่งเยอรมันจากวิกตอเรียเบอร์ลิน แจ็คสันเพนดองลูกครึ่งฝรั่งเศสจากฮองอันฮานอย FC เบรนดอนลีลูกครึ่งไอร์แลนด์จากเบิร์นลีย์กองกลางประกอบไปด้วยปีแอร์โลมาเทลูกครึ่งฝรั่งเศสจากฮานอย FC เหงียนซงโดลูกครึ่งบัลแกเรียจากสลาเวียโซเฟีย เอ็นดิโอแข้งตัวโอนจากนำดิง ส่วนกองหน้าประกอบไปด้วยเจวาเน่บักโยแข้งตัวโอนจากฮองลินฮาติง และเหงียนซอนซอนกองหน้าตัวเก่งจากนำดิง FC และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าดรีมทีมเวียดนามกับดรีมทีมไทยใครจะเจ๋งกว่ากัน สมาพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศ ได้คัดเลือกนักเตะที่ดีที่สุดแต่ละตำแหน่งของทวีปเอเชียประจำปี 2024 ปรากฏว่าแข้งญี่ปุ่นติดเกินครึ่งทีม ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูซีออนซูซูกิจากปาม่า กองหลังประกอบไปด้วยวาตารุเอนโดจากลิเวอร์พูล โคอิตาคุระจากโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัค คิมมินแจจากบาเยิร์นมิวนิกส่วนกองกลางประกอบไปด้วยทาเกฟุสะคูโบะจากเรอัลโซซิดัด คาโอรุมิโตมะจากไบรตัน ไดกิคาเมดะจากคริสตัลพาเลซและอีคังอินจากเปแอสเช ส่วนกองหน้าประกอบไปด้วยซองฮึงมินจากสเปอร์ กวงอีชานจากวูล์ฟแฮมป์ตัน และอับรามลาฟิชจากอัลซาดในลีกกาตาร์ ส่วนทีมยอดเยี่ยม AFF อาเซียนคัพ 2024 ปรากฏว่าแข้งไทยติด 2 ราย ส่วนเวียดนามติดมากถึง 7 ราย โดยทาง AFF ได้จัดทีมยอดเยี่ยมแต่ละตำแหน่งประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเหงียนดิกเซียวจากเวียดนาม กองหลังประกอบไปด้วยบุยอองเวียงอันจากเวียดนาม พรรษาเหมวิบูลย์จากไทย บุยเทียนดุงจากเวียดนาม และนิโคลัสมิเคลสันจากไทย ส่วนกองกลางประกอบด้วยเหงียนควงไฮจากเวียดนาม เหงียนไคลองจากเวียดนาม ซันโดเลเยสจากฟิลิปปินส์ และเคียวโกะนากามุระจากสิงคโปร์ ส่วนกองหน้า2คนประกอบไปด้วยเหงียนเทียนลินจากเวียดนาม และลาฟาเอลสันจากเวียดนาม ครับนี่คือทีมยอดเยี่ยมในศึกอาเซียนคัพ 2024 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ